โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ROV นะผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกของการกลับมาของผมครั้งที่2นะครับผม <laughs> ซึ่งผมกลับมาครั้งแรกนะผมกลับมาเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกที่ผมกลับมานะผมกลับไปดูได้ที่ขอบนนะครับผมโอเคนะผมวันนี้ผมก็จะมาทำอะไรนะผมให้ทายนะผม ช่วงนี้ก็มี skin เข้านะผมเป็น skin โมทอสนะครับผมซึ่งทุกคนคิดว่าผมจะมาเปิดใช่ไหมไม่ใช่นะผมดูคูปองผมก่อนนะผมมีคูปองเท่าไหร่นะผม ที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือมันมี skin limited เข้าเว้ยมันเพิ่งมานะผมที่ผมจะมาทำวันนี้ก็คือมันมี skin limited เข้านะผม เป็น skin พวกนี้แหละมีประมาณ5 skin นะผมซึ่งใช้คัมภีร์ขั้นสูงนะผมทั้งหมด 25 คัมภีร์นะผมเพื่อเปิด 5 ครั้งนะผมซึ่งเราจะได้ เหรียญ skin limited มาผมซึ่งเราใช้ 12 เหรียญนะผมเพื่อแลก skin อะไรก็ได้นะผม1ตัวนะผม แล้วก็สิ่งที่เราจะได้จากการหมุนครั้งนี้ผมก็จะมีเหรียญ limited นะผม10 5 3 2 1 แล้วก็ถ้าโชคดีก็จะได้ skin นะผมที่ผมอยากได้ก็คืออยากได้ skin นะผม ซึ่งทุกคนอาจจะแปลกใจว่าผมมีคูปองแค่371จะมาซื้อ คัมภีร์ไปสุ่มเหรอไม่ใช่นะผมผมจะไม่ซื้อนะผมซึ่งมันไม่คุ้มนะผมบอกก่อนว่ามันไม่คุ้มนะผม ซึ่งผมจะไปซื้อตรงนี้นะผมเดี๋ยวดูตามผมนะ ผมจะไปเปิด Valor Pass นะผม ซึ่งเมื่อเราเปิด Valor Pass นะผมเราก็จะได้นี่ไงคัมภีร์ขั้นคัมภีร์ขั้นนะคัมภีร์ขั้นสูง <laughs> เสียง เราจะได้คัมภีร์ขั้นสูงนะผมทั้งหมด10 20นะผม รวมทั้งหมดก็เยอะอยู่นะผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ เรามาจัด300ดีกว่านะผมประหยัดดี โอเคนะผมเปิดเรียบร้อยนะผม นี่เป็นขั้นสูงเรียบร้อยผมแล้วก็มารับภารกิจตรงนี้ผมรับทั้งหมดนะผม โอเคนะผมเวล90เรียบร้อยนะผมแล้วก็เมื่อเราเลเวลครบ90ผมไอ้ค่าผลงานนะผมเราจะสามารถเอามาสุ่มตรงนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูแล้วกันนะผมใช้80ปึ๊บได้เพชรนะผมได้เพชรอันนี้คือว่ากากนะผมต่อไปครับผม อันนี้ก็กากเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามารับอันนี้ดีกว่าผมเราจะได้อะไรบ้างผมเรามาดูกันนะผมรับทั้งหมดนะผม ปึ๊บ จะได้ skin Last มาผม skin Last Hacker นะผม ต่อไปเป็น skin คาเฟนี่นะผมอันนี้เวล60นะ เป็นคาเฟนี่นะผม แล้วก็ skin อันนี้ไม่ใช่ skin อันนี้เป็นชุดนะผมแล้วก็ได้ skin เซฟิล่านะผม เท่านี้นะผมแล้วก็มีท่าเต้นไอตัวใหม่อ่ะผมไม่รู้จักชื่อมันนะผมแล้วก็ถ้าอันนี้จะให้เลือกนะเลือกตัวละครนะผมซึ่งผมมีครบหมดละแล้วก็เหรียญตำนานเอา Valor Pass ผมสามารถเอาไปแลก skin Valor Pass ที่เราเก็บไม่ทันนะผมแต่ผมจะเลือกไปตัวนี้นะ เพราะว่าผมยังไม่มี skin ผมมูลาดที่เป็นแบบเวลเลอร์พาร์ทนะผมแล้วก็มีท่าเต้นนะผมของทอนแล้วก็ เก็บตรงนี้นะผม ซึ่งผมคิดว่ามันคุ้มนะครับผมตรงนี้ผมจะเอาเป็น skin เมโลดี้ของลิเลน่านะผมเพราะว่าผมไม่มี skin นะผมต้องการเก็บ skin นะผม อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บซีซั่นหน้าแล้วกันนะผม เลือกไป skin ลิเลน่าเมโลดี้แล้วก็กล่อง โอเคนะผม ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น เหรียญละกันนะผมซึ่งว่าผมคิดว่ามันคุ้มสุดนะครับผม โอเคนะผมหมดแล้วผมแค่นี้นะผมไม่มีอะไรละ ผมคิดว่ามันคุ้มอยู่นะเสียแค่300 บาทแล้วก็ได้ skin แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเรามาดูของที่เราได้ครับผมเราได้ลูกแก้วเมื่อกี้ลูกแก้วผมมี48นะผมตอนนี้เป็น57นะผมเพิ่มมาเยอะอยู่นะผมแล้วก็มี คัมภีร์นะผมเมื่อกี้ผมมี8นะครับผมได้คัมภีร์เพิ่มมาประมาณ80เลยนะครับผมซึ่งมันคุ้มมากนะผม ถ้าเราซื้อแบบ25คัมภีร์นะมันจะตกอยู่ที่ประมาณ150คูปองนะผมซึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณ100 บาทนะผมซึ่งผมว่าเติม300เนี่ยได้80ผมว่าคุ้มอยู่นะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะผมเปิดได้ประมาณ3รอบนะผมอ่ะก็เปิดให้ท่านผู้ชมดูนะผมว่ามันอาจจะฟุกมาก็ได้นะไอ้พวก skin พวกเนี้ยมันไม่แน่ไม่นอนล่ะโอเคนะผม ท่องคาถาก่อนนะผมมารอสโจมา มารอสโจมา มารอสโจมา มาหลอดโจมานะผม ปึ๊บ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 ชิงชิง มา เอาค้างครับผม มาลอดมาลอดเฮ้ย โอ้ ได้มาเหรียญหนึ่งนะผม ไม่หวังอะไรมากครับผม สุ่มได้อีก2รอบครับผมหรือว่าเราจะสุ่มครั้งเดียวดี5รอบดีกว่านะผมประหยัดเวลาดี ไป ลุย skin limited ต้องมาแล้วตรงนี้ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ เยี่ยมยอดครับผมนี่ลายวิวยกนิ้วให้ผมครับผมเยี่ยมนะผมเยี่ยมที่เอาเงินมาเปย์ให้กู โอเคผมเราจะเปิด5ดีกว่าผมไปปึ๊บโอเค ปึ๊บอ๋อ แทบไม่ออกเลยผม ว่าต้องมีประมาณ 1,000 อัพนะผม อ่าฮะ อีก2รอบครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับผมมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูเท่านั้นนะผมว่า นี่เล่นมาอีกหนึ่ง80คัมภีร์ได้มา2เหรียญนะครับผมก็ถือว่าแบบอย่าซื้อนะผม ถ้าแบบไม่ต้องการที่จะได้จริงๆนะผมแนะนำไม่ต้องซื้อนะผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วก็จะมีกิจกรรมแบบเติมหรือเปล่า กิจกรรมเติมหรือเปล่า เติม จะมีกิจกรรมเติมอ่ะใช่ไหม อ้าว มีกิจกรรมเติมแบบเติมกี่บาทกี่บาทกี่บาทแบบเนี้ย เอามันหมดแล้วเหรอครับ อ้าวทุกคนมันหมดแล้ว ใช่มันหมดแล้วผม สำหรับคลิปนี้ก็สรุปสั้นๆว่า300 บาทคุ้มนะผมคุ้มมากๆถ้าแบบต้องการคัมภีร์นะแบบมันได้ใช้อยู่แล้วแหละคัมภีร์พวกเนี้ยเอาไว้เปิดแบบพวก skin อะไรต่างๆนะผมอะไรต่างๆลิ้นไปหมดแล้วครับสำหรับคนที่ต้องการใช้นะผมคัมภีร์ขั้นสูงในการเปิดคัมภีร์แบบขั้นเปิดไม่ใช่เปิดคัมภีร์ดิเปิดแบบหา skin พวกนี้นะผมก็แนะนำให้เติมเป็น Valor Pass ดีกว่านะผมสำหรับคนที่แบบอันนั้นนะแบบกลางๆอ่ะไม่ได้แบบมีมากอ่ะสำหรับแบบผมนี่แหละผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกก็มีแบบพอมีอ่ะพอมีบ้างแหละแต่ไม่ได้มีมากนะผมก็จะใช้เป็นวิธีนี้แล้วกันนะผมก็แนะนำให้นะผมว่าทำตามนี้นะผม คุ้มที่สุดนะผม300 บาทได้ skin มา3ได้ skin มา3นะผมสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครก็จะได้ตัวละครอีก1 skin แบบฮีโร่อีก1นะผมคุ้มนะผมบอกคำเดียวว่าคุ้มมากนะผม300 บาทคุ้มนะผมยกนิ้วให้คุ้มนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มาแค่นี้แหละครับผม มาเปิด Valor Pass มาเปิดสุ่ม skin limited ให้ดูว่าผมสำหรับ skin โมทอสนะผม บอกเลยว่าไม่มีปัญญาจริงๆนะครับผมซึ่งผมเห็นหลายๆคนเปิดแล้วแหละยูทูบเบอร์หลายๆคนเปิดก็ เหมากระดานนะผม1,000 up นะผมไม่มีหรอกครับ ไม่มีถ้าอยากให้มีนะผมก็ donate มาได้ผม <laughs> ก็สนับสนุนมาได้นะผมผมจะเปิดให้นะผมไม่งั้นก็ให้ผมรีวิวให้ก็ได้นะผม อันนี้แบบหลังไมค์นะผมในเพจนะผม ใครที่ต้องการนะบอกไว้ก่อนนะผมไม่มีหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละนะผม ไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าอยากให้มีผมก็ donate มาได้นะ ก็สนับสนุนมาได้นะผมจะเปิดให้นะผมไม่งั้นก็ ให้ผมรีวิวให้ก็ได้ หลังไมค์ นะ